จำมุมนี้ได้ไหมครับ มุมนี้เป็นมุมเดิมที่เราอัดที่จะก่อนผ่าตัดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมจะไปผ่าตัด ก็คือว่าผมเนี่ยหายแล้วนะครับ คือแอบจะเป็นปกติการใช้ ร่างกาย การเล่นพละ การเล่นกีฬาอันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ก้มนะครับ การก้มเนี่ยยังก้มไม่ได้เลย ส่วนโลหะที่ใส่ในหลังเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไทเทเนียม และก็ต้องใส่ตลอดชีวิตนะไม่ต้องผ่าออก ถามว่าทำไมถึงยังไม่ลงคลิปอัพคลิปนี้มาก่อนเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าผมเนี่ยยังโอเค ยังหายป่วยแล้วนะครับ ยังไม่ได้แบบนอนอยู่ในโรงพยาบาลหรืออะไรนะ หายแล้วนะครับผมไปเรียนได้แล้วนะครับผมเหตุผลนี้ไม่คิดคอนเทนต์หรือยังไม่ลงเนี่ยเพราะคิดไม่ออกครับ รู้สึกว่ามันคิดแบบ ทำอันนี้เราก็อาจจะเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
โควิดเนี่ย ติดแล้ว เราจะปลอดติดเชื้อ
ปกติผมจะเล่นเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ด้วยความที่ เราก็ต้องใช้ กำลังในการถ่ายทำคลิปอะเนาะมันก็ต้องใช้เขาเรียกว่า นะครับก็น่าจะลงคลิปแหละนะช่วงนี้อาจจะมีบ้างแต่คือไม่ได้ถ่ายเลยนะแต่คลิปนี้คือมาประกาศ